โอเคท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกอคลิปนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ใครสนใจที่จะเข้าเพจ jameschtv ก็สามารถกดไปที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ยังไม่พอท่านผู้ชม เรายังมี Discord ให้ท่านผู้ชมได้มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนมากผมจะ on Discord บ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบสงบแล้วมีคนออกกลุ่มบ่อยกันไป
Okay.
ก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วมีระบบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันด้วย แม้ถึงคาสิโนก็มีนะคนดูก็สามารถมาเล่นคาสิโนกันได้นะผมมาเสียสล็อตไปประมาณ 1,000 เลยนะโคตรเท่เลย แจมยังไม่พอท่านผู้ชม และเราก็ยังมี TikTok ท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถกดติดตามกด follow และกดใจให้คลิปของผมได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย let's go
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ผม jameschtv อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ทุกคนเราก็อยู่ใน Minecraft Review กันอีกแล้วนะทุกคนนะ วันนี้เรามากับ Add-on mod ปืนสมจริงนะทุกคนนะ คือน้องคนนึงขอมาเว้ย เดี๋ยวขึ้นคอมเมนต์ไว้ให้ คือน้องชื่ออะไร No to วะ พี่แจก Add-on ปืนสมจริงอีกได้ไหมครับพี่ ได้เลย วันนี้ผมมาแจก Add-on ปืนที่สมจริงที่สุดในมือถือแล้ว ไม่มีกระบอกไหนที่แบบสมจริงเท่านี้แล้วเว้ย ผมคัดมันดีมากทุกคน โอเค ส่วนข้างหลังนั้นที่ทุกคนเห็น มันเป็น shader ที่มากับ mod ปืนนี้นะทุกคนนะ ส่วนท้องฟ้าคือ shader ของผม ส่วนไอ้หมอกๆเนี่ยมันมากับ mod ปืนทุกคนนะ โอเคนะ เข้าใจตรงกัน ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการนำคลิปต่อไปมุ่งหน้าสู่ 3,500 Subscriber โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยทุกคน Let's go man โอเคนะทุกคนเรามาดูจากเป้าก่อนเลย เป้าของเรานะ ใครที่ใช้เป็นเป้านะของ Minecraft มันจะเปลี่ยนแปลงไปทุกคนดูดีๆเห็นไหมมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะทุกคนนะ ส่วนก็จะมีเพิ่มมาเป็นตัวนี้ให้นะทุกคนนะ เป็นตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามาในเกม แล้วก็กล่องจะถูกการเปลี่ยนรูปแบบใหม่ แล้วก็เพิ่มม็อบซอมบี้ตัวนี้เข้ามานะทุกคนนะ เป็นซอมบี้ที่บอกเลยว่าสุดจริงโคตรแอนิเมชันบอกเลย ผมบอกแค่นั้นแหละ โอเคทุกคนเรามาเริ่มเปิดกล่องกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนนะ โอเคนี่ก็คืออาวุธทั้งหมดที่อยู่ในเกมนี้ ต้องเรียกว่า add-on นี้นะทุกคนนะ ก็จะมี AK AK ทองคำแล้วก็ตามด้วย sniper แล้วก็พวก bomb พวกปืนกลทั้งหลายแหละ แล้วก็ปืนพกก็มี ส่วนนี้ก็จะเป็นกระสุนปืนที่บอกนะ นี่คือมันจะบอกว่ากระสุนปืนของอะไรทุกคนก็อ่านเลย คือชื่อมันตรงอ่ะ มันจะบอกว่านี่ของปืนอะไรของปืนอะไรทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะ จากปืนชุดแรกทุกคน Let's go man โอเคนะทุกคนนะ เรามาดูจากปืนชุดแรกก่อนละกันนะทุกคน โอเค ก็คือที่ผมเอามาเว้นช่องไว้เพราะว่าจะให้ดูแอนิเมชันการชักปืนว่าสมจริงแค่ไหนแค่นั้นแหละ ดูทุกคน ดูดิ ส่วนมุมมองบุคคลที่ 3 เดี๋ยวค่อยไปดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำอีกช่วงตอนรีวิวปืนนี้ทั้งหมด โอเค เรามาเริ่มดูก่อนเลย แล้วก็ลืมบอกไปว่าถ้าทุกคนไม่มีกระสุนปืนนะทุกคนนะเนี่ย ถ้าทุกคนไม่มีกระสุนปืน ต่อให้คุณจะเป็นอมตะมันก็ไม่ชักแม็กให้คุณนะ โอเค เรามาเริ่มดูกับการยิงก่อนเลย กดค้างนะทุกคน เนี่ย เอาดิ ดูดิทุกคนเห็นไหม นี่คือสมจริงสุดๆแล้วนะ ดูดิ มีควันมีอะไรด้วย แล้วมาดูชักแม็กทุกคน ชักแม็ก ดูเนี่ย ดูดิ ดูดิ ชักแม็กโหดแค่ไหน เดี๋ยวผมขออนุญาตเสกม็อบตัวนี้ก่อนละกัน เนี่ย นี่คือซอมบี้ที่เพิ่มมาจาก mod นี้นะ มันจะเป็นแบบนี้คล้ายๆกันเลย ทุกคนผมจะเป็นยิงมัน อันนี้ผมทำบล็อกล่องหนไว้นะ เนี่ย มันเลยออกมาไม่ได้ เนี่ยทุกคนดูดิ เห็นไหมดูดิ ดูดิ ทุกคนดู ซ้ำซ้ำ นี่คือ AK ทุกคนนะ ก็จะยิงอย่างนี้เลย ชักแม็ก นี่คือปืนสมจริงแล้วนะทุกคน มาดู AK ทองคำต่อไป เนี่ย ก็ชักเหมือน AK ธรรมดาใช่ปะเดี๋ยวดิ เออ ใช่ แล้วมาเริ่มดูตรงนี้นะ ยิง เฮ้ย เฮ้ย ดู โคตรสุดดูดิทุกคน ถ้ากดย่ออ่ะเฮ้ย กดย่อเล็งได้ลืมบอกไป กดย่อเล็งได้ทุกคนนะ โอเค กดย่อคือเล็งได้ โอเค อ้าว บั๊กไปแล้ว ผมเล็งไก่ นี่ไง ไก่แตกทุกคนเนี่ย ชักแม็กเนี่ย โคตรสุดทุกคนดู เล่นหมดซะนี่ นี่ ทุกคนเอาไปเล่นกับเพื่อนได้ไงทุกคนดูดิ แบบเอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะ เออ โคตรสุดเลย แต่ผมเสกซอมบี้ก่อน อุ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ drop ด้วยทุกคนดูดิเห็นไหม แม็กทองคำ เฮ้ย โคตรสุดเลย เนี่ย ยิงหัวแตก คือโคตรสมจริงบอกแค่นั้นแหละ ขอยิงก่อนแป๊บนึงให้มันชักแม็ก ดู นี่ เอาสมจริงแค่ไหน มาดูตัวต่อไปก็เป็น AW ทุกคนนะ เนี่ย มันยิงออกอย่างนี้ก็ได้ทุกคนนะ แต่แนะนำว่าเป็นการเล็งกล้องดีกว่าทุกคนเลย ปึ๊บ มันจะเป็นซูมอย่างนี้ทุกคนนะ กดย่อเพื่อซูมดูดิทุกคนดู นี่ไง แตกบอกเลยแค่นั้นแหละ อีกตัว อีกตัว ปาดขวายิงเพื่อหวังผลนะผมนี่ปาดซ้ายนะเมื่อกี้ โทษทีทุกคน ดู ชักแม็กดูทุกคนชักแม็ก เดี๋ยวมันชักแม็กเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมไม่ชักแม็กเกินอ่ะ นี่ไง เอาไม่โดนเฉยเลย ดึงยิง เอายิงไม่ออกเลยนะ นี่ไง เอาหัวแตก เอาไม่โดนอีก โคตรว่าวอ่ะ เรียบร้อยนะทุกคนแตก ก็ sniper ก็จะประมาณนี้แหละ เล็งเนี่ย นี่ไง นี่ทุกคนดู นี่แค่นี่มัน Free Fire ชัดๆทุกคนดู scope แทบ no scope บอกเลย มาดูกระบอกต่อไปจะเป็นลูกซอง อันนี้คือลูกซองนะทุกคน เดี๋ยวมาดูลูกซองกัน โอเค ลูกซองแบบเล็งก็จะแบบเนี้ย ถ้าไม่เล็งก็จะอย่างเงี้ย นัดเดียวบอกเลยเน่าในทุกคนบอกแค่นั้นแหละ อย่ายิงหัวว่ะซอมบี้ไม่มีแบบ test ปะแบบซอมบี้ test อะ เอ้ยลืมแอนิเมชันการวิ่งทุกคน เนี่ยมันจะมีแอนิเมชันการวิ่งด้วยบางครั้งนะ มันจะมีมา โอเค ดูที่ระยะไหนมันแตกทุกคนเอ้าชักปืนให้ด้วย สมมติเราถือไม่นานเกินน่าจะชักแม็กให้นะทุกคนนี่อ่ะ ไกลเกินก็ไม่ได้นะทุกคนนะ ต้องอย่างเงี้ยนี่ไง แตกโอเค ลูกซองก็ชักแบบนี้เลย มาดูเนี่ย นี่คือ M4 ทุกคนนะ M4 การเล็ง scope ก็จะประมาณเนี้ย ดู โคตรรัว เอาดิโคตรรัวดูดิ สุดจริงมาเดี๋ยวเสกซอมบี้ก่อน เนี่ยชักแม็กละ รู้สึกเหมือนถ้าเราแบบกดคลิกรัวๆปะกดนั่งย่อแล้วก็คลิกปะไม่รู้ดิมันเหมือนมันชักแม็กให้เองว่ะทุกคนจริงๆนะเห็นไหม เนี่ยทุกคนดูดิ นี่ชักแม็กเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่นะโอเคปืนต่อไปน่าจะเป็นปืนแห่งโลกอนาคตดูดิทุกคน เชคโคตรสุด ดูดิ โอ้โหเนี่ย แถมบอกกระสุนปืนแบบดูดิเห็นไหมโอ้โคตรสุดอ่ะดูดิมาผม เสกนี่ก่อนยิง โอ้โหดูดิ เฮ้ยแบบ mod นี้น่าเอาชีวิตรอดมากนะถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงอะเว้ยน่าเอาไปเล่นมากเลยอะ จริงๆนะ เลงที่ซอมบี้ นี่ไงหัวแตกเนี่ย สู้ sniper no scope ผมไม่ได้ว่ะ ถ้าถามว่ามัน craft ได้ไหมนะผมไม่เห็นสูตร craft ว่ะแต่ว่า น่าจะ craft ได้เดี๋ยวค่อยดูตอนท้ายคลิปแล้วกันว่ามัน craft ได้หรือเปล่า โอเคฝนตกแล้วเหมาะกับบรรยากาศมากทุกคนชอบมาก โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูการชักกระสุนปืนมันก่อนแล้วกัน ปึ๊บด้านท้าย ดูดิ นี่คือชักกระสุนปืนนี่ชักกระสุนปืนปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เอาเรื่องจัดโอเคมาดูกระบอกต่อไปนี่เป็น M79 ทุกคนดูกระบอกต่อไปปึ๊บปึ๊บเนี่ยถ้าผมยิง M79 ไปปึ้ง เรียบร้อยบล็อกแตก ปึ้งเรียบร้อยบล็อกแตก เคโคตรสุดดีนะผมไปยิงสตรงเนี้ยเรียบร้อยเลยนะเว้ย โอเคนะก็สำหรับการชักปืนของอันนี้ก็ ประมาณนั้นแหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ด้วยเอ้ยลืมบอกไปว่าเหมือนกับตอนมุมมองของคนที่3มาจากอันนี้ให้ด้วยนะ เหมือนกับมันจะเขาเรียกไงมันจะชักปืนให้เห็นแอนิเมชันเดี๋ยวผมดูก่อน ปึ๊บใช่ไหม ใช่มุมมองคนที่3ด้วยนะโอเคก็บอกต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลย Gatling ทุกคน Gatling บอกเลยดูดิเชค Gatling ถือเงี้ย ดูดิ เอาดูดิทุกคน สมจริงไหม สมจริงหรือเปล่าบอกแค่นั้นแหละใครบอกไม่สมจริงอ่ะ ผมเถียงอ่ะผมเถียงแค่นั้นแหละ ผมจริงจัดบอกแค่นั้นแหละ ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคหลับปืนกันลิงเดี๋ยวเรามาดูการชักกระสุนปืนก่อน โอเคหมดแม็กนี่คือชักกระสุนปืนปึ๊บ ปึ๊บ นี่ดูดิทุกคนดู มีงานแบบ ทิ้งแบบปลอกกระสุนปืนด้วยแต่มันก็หายไปนะทุกคนไม่ต้องตกใจ ก็จะประมาณนี้สำหรับชุดแรกคนเดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปเลย โอเคทุกคนนี่ก็ชุดที่2นะมีปืนพกเนี่ยปืนพกนี่คือการชักปืนพกนะทุกคนเอาใหม่ปึ๊บ เนี่ยตอนใน mission ตอนเปิดเนาะ โอเคเรามายิงดิ คือมันไม่ได้ยิงค้างนะเว้ยทุกคน เดี๋ยวแค่ เนี่ยนี่คือผมกดค้างนะ ตอนปล่อยนี่คือหนึ่งทีเนี่ยมันยิงเงี้ย กดย่อก็จะประมาณเนี้ย ปึ๊บพอมันชักแม็ก เนี่ยชักแม็กเรียบร้อยทุกคนเนี่ยมันก็จะแบบเนี้ย ก็จะประมาณนี้เนาะปืนพกไม่ว้าวปืนต่อไปจะเป็น P90 ทุกคน ซอมบี้มาดิ ก็อย่างนี้ถ้าเล็งก็จะเนี้ย ความรัว ผมยกให้เลยโคตรรัวจัดอ่ะจริงๆ ดูดิ ชักแม็กปึ๊บ ปึ๊บใส่แม็กปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย อ๋อก็ลืมบอกไปนะกระสุนปืนอ่ะมันหมดเลยนะต่อให้คุณเป็นอมตะนะเว้ย มันไม่ได้แบบคุณมา15 ชุดใช่ไหมแล้วมันไม่หมดไม่ใช่นะเว้ยมันหมดนะ ปืนกระบอกต่อไปก็จะแบบเป็นปืนแบบ สมัยใหม่นะขออนุญาตยิงก่อนนะผมกลัวตรงนี้ระเบิดว่ะทดสอบมา อ๋อเป็นอย่างนี้ทุกคนเป็นแบบการเด้งนะทุกคน ดูดิ เชื่อไหม Minecraft ในเกมฝนตกอะชีวิตจริงก็ฝนตกนะเว้ย โคตรสุดอะ นี่ไงโอ้ทุกคนเด้งออกมาเลย โอ้โคตรสุดเลยอะโคตรสุดเลยดูดิ นี่ไงฟอกเรียบร้อยหมาป่า ไกลๆชักแม็กทุกคนดูดิปึ๊บปึ๊บ นี่มันปืนโลกอนาคตนี่หว่า กดเล็งกันอย่างเงี้ย นี่ไง ทุกคนดูดิตุยเลย ดูความไกลความไกลดูดิความไกลเท่าไหร่ อ๋ออุ้ยไกลอยู่นะ นี่ไงแตกบอกเลยแค่นั้นแหละ ปืนในหมอนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะเว้ย ขอโทษนะทุกคนที่ผมพูดไม่สุภาพพอดีฟินเกินโอเคนี่คือระเบิด นี่คือระเบิดปึ๊บแบบเนี้ยแล้วก็โยนในลูกเดียวนะเว้ย อ่ะโยน มันตั้งเวลาด้วยทุกคนดูดิดูดิ ปึ๊บ เดี๋ยวนะไม่ได้โยนได้ลูกเดียวอ่ะนี่ไงเอฟเฟกต์ระเบิดถือว่าสวยมากเดี๋ยวผมพาไปดูเอฟเฟกต์ระเบิด โอเค อ่ะนี่คือถ้าผมกดปล่อยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะถ้ามันระเบิดคามือหมดละอ่ะผมจะลองถ้ามันระเบิดคามือผม โอ้โห สุดจริงสุดจริง โอเคเดี๋ยวผมลองโยนระเบิดแล้วก็ดูเอฟเฟกต์ระเบิดนะทุกคน ดูแบบใกล้ชิดเลยอะ นี่ไงโคตรสุดบอกเลย ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ดีกว่าไปดูการถือปืนแล้วก็การยิงปืนแบบมุมมองคนที่3นะทุกคน โอเคทุกคนมาเริ่มจากปืนกระบอกแรกนะทุกคนนะ แอนิเมชันขอบถ้าปิดปุ่มอย่างเงี้ยมันขึ้นไหมเนี่ยมันจะแบบนี้เลยเห็นไหม เนี่ยมันจะแบบนี้นะทุกคนโอเค ถ้าสมมุติเรายิง มันจะแบบนี้ทุกคน เนี่ย ผมชักแม็กเห็นไหมทุกคนปึ๊บ นะ สมจริงจัดมาดูกระบอกที่2ปึ๊บ นี่คือ AK ทอง สมจริงไม่สมจริงบอกแค่นั้นแหละ ทุกคนดูดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปดิ ถ้าซูมก็จะแบบนี้ทุกคน ซูมมันจะแบบเนี้ยกระบอกเนี้ยกระบอกนี้ซูมก็จะแบบเนี้ย เห็นไหมเอ้ยน้องไก่มาดูระวังโดนยิงตายนะเว้ย นี่คือ sniper sniper ถ้าเล็งกล้องมันก็จะเล็งเงี้ยแต่ว่ามันจะไม่สมจริงหน่อยนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้ายิงธรรมดาก็ เนี่ยแบบนี้เลยทุกคน ยิงจนหมดแม็กผมจะยิงจนหมดแม็ก เนี่ย ผมบอกเลยไม่สมจริง ไม่สมจริงพิมพ์ว่าผมในคอมเมนต์เลยก็ได้อะ สมจริงแค่ไหนแค่นั้นแหละ สมจริงกว่านี้คงหาไม่ได้แล้วนะทุกคนนะ นี่คือลูกซองลูกซองลูกซองยิงอ่ะนี่คือยิงนะถ้าดูยิงนี่คือชักแม็กของลูกซอง เห็นไหมเหมือนกับมุมมองคนที่หนึ่งไหมคือ mod นี้โคตรดีถ้าใครได้ยินเสียงผมในเสียงฝนในบ้านผมต้องขออภัยด้วยนะ โอเค นี่คือ M4 ผมตอนแรกผมว่าจะอัดอีกวันนะแต่ว่าด้วยความที่แบบ ผมกลัวว่าน้อง FC เขาจะรอนานนะ ผมก็เลยแบบมารีบอัดให้เสร็จเลย นี่คือการชักแม็ก ปึ๊บเห็นไหม กระบอกต่อไปเป็นปืนเนี้ย ปืนเนี้ยปึ๊บ ดู โอ้โห โคตรสุดนี่มันปืนโคตรสมจริงอ่ะ ยิงหมดแม็กแต่ผมยิงจนหมดแม็กหมดแม็กละปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย เอ้ยกระบอกนี้ขออนุญาตไม่ยิงกระบอกนี้ขออนุญาตไม่ยิงมันระเบิดทุกคน ขอข้ามเลยเป็น minigun เลยนะทุกคน minigun ดูดิ ไม่ไง ไม่สมจริงเอาปากกามาวงจ้า เนี่ยดูดิ ยิงจนหมดแม็กทุกคนเนาะมันชักแม็กนะ ชักแม็กทุกคนปึ๊บ ปึ๊บ โคตรสุดเลยเดี๋ยวเราไปดูชุดที่2ต่อทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ กดคลิกดูแอนิเมชันได้เหรอวะ ใช่เหรอเดี๋ยวนะขออนุญาตดูเนี่ย ของกระบอกที่2โอเค เฮ้ยดูได้นี่ว่าเฮ้ยดูดิ เช็คเค ให้กดแตะหน้าจอนะของมือถือถ้าของคอมไม่กด อันเนี้ยกดคลิกซ้ายขอนี้หน่อย แอนิเมชัน เหมือนกันอันนี้แหละ sniper ปึ๊บ เอาเรื่องเช็คเคโคตรสุดของลูกซอง ลูกซองนี่โอเคพอละเดี๋ยวผมไปเอาชุดที่2มาเลยดีกว่าทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูชุดที่2นะ มาเริ่มจากปืนพกปึ๊บ อันนี้คือแอนิเมชันปืนพกนะขอคลิกดูก่อน อันนี้คือไม่ขึ้นว่ะ อันนี้ของปืนพกผมยิงให้แม็กหมด มันจะได้ชัก โอเคชักแล้วทุกคนปึ๊บ นี่เอาเรื่องนะ ก็บอกต่อไปทุกคนนี่น่าจะเป็น P90 โอเคถ้ากดอันนี้ก็ดูดิก็ดู โคตรเจ๋งอ่ะสมจริงจัดกันนั่นแหละ นี่คือยิงนะของ P90 กดเล็ง ของ P90 มาดูชักแม็กชักแม็กปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เป็นไงคือเวลาเล่นกับเพื่อนใช่ไหมเพื่อนจะเห็นเราชักแม็กเว้ยนั่นแหละ โคตรสุด นี่ก็เป็นปืนแบบ ยิงนี่ กดเล็งยิงนี่ทุกคนเป็นไง ยิงอีก อีกทีเรียบร้อยชักแม็กปึ๊บปึ๊บ โอ้โหโคตรสุด มีกระบอกต่อไปไหมอันนี้ระเบิดไม่เล่นระเบิดเราจะไม่เล่น ถ้าระเบิดเล่นผมต้องขออนุญาตทำอย่างเงี้ย แล้วก็กดโยน นี่คือระเบิดนะทุกคน ปึ๊บโยน ดู เรียบร้อย ก็สำหรับ mod นี้ทุกคนมันก็จะมีประมาณนี้นะต้องเรียกว่า add-on สิ ก็ไข่ที่ได้มาก็จะมีเป็นซอมบี้อย่างนี้นะก็หน้าตามันจะแบบเหมือนไม่เหมือนซอมบี้เราดูดิ คือแบบถ้าเรายิงตรงหัวก็อ้าวหายไปละ มันจะไม่หลุดออกมาใช่ไหม ช่างมันเถอะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่ามันสามารถ craft ได้ไหมขออนุญาตดูนี่คือพวกกระสุนปืนกระสุนปืนอะ craft ได้ตัวปืนอะคือไม่แน่ใจ ผมไม่เห็นที่ craft ปืนเลยว่ะจริงๆเห็นไหม คือผมยังไม่เห็นตัว craft ปืนอะ เนี่ยถ้าใครหากระสุนลูกซองไม่เจออยู่ตรงนี้นะเนี่ย shotgun เนี่ย โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนนะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยละกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ add-on สุดสมจริงนะใครอยากได้ add-on อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปหามาให้ถ้าผมหาไม่ได้ต้องขออภัยถ้าหามาได้ก็นั่นแหละตามนั้นโอเคทุกคนก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย